สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้เกม week 21 นะครับ อย่าลืมจัดตัวกันนะครับ ตอนเย็นกี่โมง ที่ 13 วันนี้ 12 นะครับ ก็ 13 ตี 1ใช่ไหม ก็วันเสาร์นะครับ ก็จัดให้เสร็จนะครับ วันนี้ก็มาดูกันนะครับ ทีมผมตอนนี้ นัดที่แล้วนะครับนัดที่แล้วได้ 88 คะแนนนะครับ ตอนนี้คะแนนทั้งหมดก็ อยู่ที่ 1,166 นะครับ แรงที่ 300,000 นะครับผม 360,000 นะครับ เกม week นี้ได้ 88 คะแนน ก็เทน0คะแนนนะครับ มีซาร่าซอนพาเมอร์นะครับ อันดับก็เขียวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็มาดูสำหรับทีมนี้ตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนั้นเปลี่ยน เอาซาร่าออกนะครับ ก่อนที่ซาร่าจะราคาจะลงนะก็เอาโบเว่นมานะครับ แต่ว่า ตอนนี้โบเว่นเจ็บนะครับ ก็เลยว่าจะหาตัวแทนโบเว่นเอาใครดีนะครับ ก็มองไว้ได้เป็นกอร์ดอนนะครับกอร์ดอนเพราะว่า เนี่ยครับเกมของ แมนซิตี้นิวคาสเซิลนะครับ ก็จะมีเจอแมนซิในบ้านนะครับ แล้วก็แอสตันวิลล่าเยือนครับแมนซิในบ้านผมว่า ก็ โอเคเพราะว่านิวคาสเซิลในบ้านนะครับได้แล้วแมนซีตอนนี้ฮาแลนด์ก็ยัง ไม่กลับมาซ้อมเต็มสูบนะครับ แล้วก็ เดอะบอยก็น่าจะลงตัวจริงนะครับฮาแลนด์แต่ว่าเจอแมนซีเจอนิวคาสเซิลในบ้านไม่ง่ายครับ ครับผม ส่วนแอสตันวิลล่าไปเยือนนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ว่ากอร์ดอนก็ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก็อีก เจอลูตันนะครับ เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอบอร์นมัธนะครับ อีก 3 ทีมก็ง่ายเลยนะครับกอร์ดอนน่าจะเป็นกอร์ดอนนะครับ หรือว่า ใครเดีย โบเวนนะ ลองดูจากอันนี้แล้วกันนี่ อันนี้เป็นเทรนด์การ ย้ายตัวนะครับของคนทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ หลักๆจะไปโฟเดนกัน นะครับโฟเดน มีไปพาเมอร์ไปชาก้าไปเดอะบอยยาซันนะครับโจต้านะครับ ถามว่าเดอะบอยน่าสนใจไหมผมว่าก็น่าสนใจนะครับ เพราะโฟเดนอาจจะ สำรองเพราะว่าเดอะบอยมาใช่ไหม ก็จะประมาณนั้นนะครับ มีใครอีกก็พาเมอร์มีแล้วนะครับชาก้ามีแล้วโจต้ายังไม่มี โจต้าน่าอาจจะไปเล่นหน้าขวาแทนซาร่าก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับก็ลองดูหรือว่ากักโบนะครับผม ก็เลย ลองหาตัวแทนนะครับ เปลี่ยนตัว สมมุตินะครับถ้า เอาโบเว่นออกใช่ไหม ใครดี ก็โฟเดนนะครับ 7.9 โอเดกาดก็น่าสนใจนะครับโอเดกาด เนี่ย อาร์เซนอลนะครับเจอคริสตัลพาเลซ นะครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ง่ายๆเลย2เกมนี้ มียากอยู่เกมเดียวนะครับแล้วก็เจอลิเวอร์พูลนะครับในบ้านยากเกมเดียวแล้วก็ เวสต์แฮมเบอร์ลี่นะครับนิวคาสเซิล เชฟฟิลด์นะครับ พูดถึงโอเดกาดนี่น่าสนใจเลยนะครับว่าเจอนิวคาสเซิลก่อน เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์2เกมนี้ก็ โอเคแล้วครับก็จะปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันนะครับ ฮาแลนด์อาจจะเกมนี้ยังไม่ฟิตลงใช่ไหม นัดหน้าสำรองอีกนัดหนึ่งก็22 23ก็ถึงจะกลับมานะครับ ถึงตอนนั้นอาจจะ wild card กันแล้วนะครับ จริงตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวไปแล้ว1ใช่ไหมเหลือ -4 ถ้าเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็ -4 เพื่อให้ครบ11ตัวหรือว่าจะไม่ลบกอร์ดอนในบ้านหรือว่าโอเดกาด ผมว่าโอเดกาดก็น่าสนใจนะครับ มีใครอีก กอร์ดอน เอา เดี๋ยวลองเลือกจากฟอร์มนะ ตอนนี้ใครฟอร์มดีสุด โฟเดนนะครับฟอร์มดี ริชาริสันนะครับริชาริสันก็ช่วงแรกๆราคาขึ้นอยู่นะสเปอร์นะครับเจอใครเจอแมนยูขึ้นแดงขึ้นแดงไปงั้นแหละ <laughs> แมนยูก็เอาจริงก็แล้วแต่จังหวะนะครับแล้วแต่จังหวะลูกปีลูกคน นะครับ มีข่าวโดนปลดบ้างนู่นนี่นั่นนะครับข่าวเทนฮากก็ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะครับการเมืองภายในเยอะแมนยูผมว่า ก็ ริชาริสันก็เป็นไม่ได้สเปอร์บุกดี จริงๆมันอยู่ที่แผน2นะครับว่าจะยังไงนะครับ แผน2ว่าจะเอาใครมาต่อแบบเอาริชาริสันลงแล้ว ทีนี้เหลือเงินพอจะซื้อฮาแลนด์ไหมอีก move นึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ผมที่เขาว่ากังวลกันนะ สมมุติ อันนี้ปุ๊บเราก็จะซื้อฮาแลนด์ ได้ไหม ฮาแลนด์ไปไหนแล้ว ฮาแลนด์ฟอร์มฮาแลนด์หาย เอาเป็นราคาแล้วกันนะฮาแลนด์น่าจะแพงสุดละ 13.9 นะครับก็ยังได้อยู่นะครับถ้าเอาริชาริสันมานะครับ ริชันมา ก็เนี่ยนะครับก็จะมี ริชาริสัน โอเดกาด กอร์ดอน นะครับ แต่ผมว่าโอเดกาดน่าสนใจนะ โอเดกาดเข้าไปกันหรือเปล่า มาริชาริสันนะครับพายเมอร์ซากาโจตาบอย เดบอยลองดูโปรแกรมเดบอยโปรแกรมแมนซีนะครับ ก็มีเจอนิวคาสเซิลทีมเดียวที่แข่ง ที่เหลือก็เบอร์ลี่เวนฟอร์ดเอเวอร์ตันนะครับเชลซีบอร์นมัธ นะครับ บอยก็น่าสนใจนะครับเจอนิวคาสเซิลก็จะยากหน่อยนะครับเกมแรกแต่โอเดกาดก็ แต่แมนซีฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับอาร์เซนอลก็ช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ดี นะครับก็มีลิเวอร์พูลก็โจต้าใช่ไหมที่ จะลงเทนก็เจ็บใช่ไหม ก็เจอบอร์นมัธนะครับ โจต้าก็ตัวจริงอาจจะ น่าสนใจก็ได้นะครับโจต้าช่วงนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีนะครับ ก็ คือจริงๆโบเว่นจะยังไม่เปลี่ยนเพราะว่า 2-3 สัปดาห์เขาอาจจะพลาดสัปดาห์นี้เกมเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะกลับมานะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นฮีชานหรือเป็นซอนแทนนะครับ ก็มาดู แฟนตาซีฟุตบอลฮับนะครับ ดูทีมว่า ดูของบิ๊กแมนแล้วกัน ดูซาร่ามีซาร่าให้ดูนะครับ21นะครับเกม21ก็ของ ทีมซาร่านะครับ เกมวีที่แล้วเขา นี่นะครับแหลงเขาอยู่ 233,000 นะครับ ก็ไต่เล้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไต่เล้งมาเรื่อยๆได้กี่คะแนนนะที่แล้ว88เหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นกองหลังมันเน่าหมดอะนะครับได้แล้ว เขาก็จะไปเทเลอร์ไปทิปเปียนะครับ แล้วก็ ซอนไปโฟเดนนะครับ เอาผมต้องล็อกอินก่อน ครับก็ นะครับทีมของ เฟอร์กี้ เอซาร่า FPL ซาร่านะครับก็เขาก็จะเปลี่ยน เอา ซอนแทนริชาร์ลิสันนะครับแล้วก็โฟเดนเข้านะครับแต่ว่าเขาก็ยังลุ้น ว่าฮาแลนด์จะ กลับมาที่หน้าเหมือนว่าถ้าเอาริชาร์ลิสันเข้าแล้วนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเอา เจอเอาเลสออกแล้วก็เอาฮาแลนด์เข้าได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับส่วน อีกแผนหนึ่งก็ มันจะมี game week 21 นะครับ เรา deadline วันที่ 12 ใช่ไหมครับ ส่วน game week ที่ 22 เนี่ย deadline วันที่ 30 เลยนะ วันที่ 30 Jan นะครับ ที่ 6 โมง 6 PM นะครับ ของอังกฤษใช่ไหม ก็ ผมว่า ก็เนี่ยนะครับโบเว่นกับเทรนก็อาจจะ หายกลับมาทันนะครับ เพราะว่ามันก็หลายสัปดาห์นะครับผม แล้วกัปตันของเขาก็จะเป็นซาก้านะครับ ไว้กัปตันก็จะเป็นพาเมอร์นะครับผม แต่เขาอาจจะมีเปลี่ยนช่วงท้ายๆนะครับ แล้วเขาจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ทีมเขาก็อารูเอล่านะครับ ประตูกาเบรียล ซาลิบา เพอร์โดนะครับ ซาก้า พาเมอร์ กอร์ดอน ริชาริสันนะครับโซลันเก้ วัตกิน อัลเลส เหมือนกันกองหน้า <laughs> โอเค ส่วนทีมผมก็น่าจะเป็น ก็ เนี่ยครับ หลังเพอร์โด แคท ลาเซลัสนะครับ แบนเวตนะครับ ซาก้า พาเมอร์ ตรงนี้อาจจะเป็นโอเดกาดหรือว่ากอร์ดอน โบเว่น ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนโบเว่นผมว่า จะเก็บไว้นะครับ น่าจะเปลี่ยนสอน นะครับ เผื่อว่าอาทิตย์หน้าจะต้องเอาไฮแลนด์เข้านะครับผม โอเค หวังว่า จะ ได้ความรู้มีประโยชน์กันนะครับ ก็ มีคำถามอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ